ทันปะวะ
ไม่ทัน ไม่ทันอะดีแล้ว
ปีตูดอยู่
เดี๋ยวต้องมานั่งตัดคงตัดคลิปอีก
เออนี่แหละเจ๋งเจ๋ง ก็เห็นมันหันไปอย่างนั้นแล้วก็เลยวางดีกว่า แม่มันเท่ทุกอย่างเลย
<laughs>
บอเลิกกำบอไหลเหรอ ตัดผมอีก
กระเซิงเลยทีนี้ แค่ใครอ่ะ
เรียกนนท์ได้
โอ้โห
แมนแมนคลาส
กวักมือหาเลยเหรอ
ใบเรียกนนท์
กวักมือเรียก เอารุ่นเดียวกันเหรอ
นนท์เป็นน้องด้วย นนท์เด็กกว่านะ
นนท์เกิดปศอะไร
เออนนท์เด็กกว่าไบร์ท
เอาดูประวัตินนท์ที่นนท์เกิดปศอะไร เฮ้ย เฮ้ยปอ
แมนอ่ะ
<laughs>
หน้าตาย ไปเอาคนนั้นมาด้วยได้ไหม ตอนนี้
เราเหี่ยวเข้ามาเหอะพี่ไก่
ไม่ต้องขยับคืบคืบคืบ เหมือนเหรอเฉยๆเหรอ
ทำไมใบไม่มามั่ง
ไม่ทำอย่างนี้หรอก